เริ่มละลายแล้ว
ยิ้มดูสิ
เฮ้ยมันคือ ปีโป้
เฮ้ยมีคนส่งปีโป้มาให้เรานะคะ มี เอฟ ซี ส่งปีโป้มาให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ อ่ะ เราจะทำเมนูอะไร ปีโป้วันนี้
หนูจะทำเป็น
ดูสิ
นมสดปีโป้
เราจะมาแข่งกันว่าพ่อชอบของใครมากกว่ากัน
หนูจะทำเป็นนมสดปีโป้กับเค้กปีโป้
นะฮะ นี่เราได้ปีโป้อะไรเนี่ย
อุ้ยปีโป้นมเปรี้ยวโยเกิร์ต
ปีโป้โยเกิร์ต
นมเปรี้ยวโยเกิร์ตแม่มันคือนมเปรี้ยวโยเกิร์ต
ปีโป้โยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ปีโป
อันนี้ก็จะเป็นปีโป้
้ ปีโป้อะไร
ปีโป้ โคล่าองุ่นแล้วก็พีชนะคะ
องุ่น แล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็น
หอมมากอันนี้ที่แกะออกมาหอมมาก
ปีโป้ปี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 โป้
อันนี้เป็นปีโป้ที่เราชอบกินประจำนะคะ
หนูชอบกินปีโป้ผลไม้รวมใช่ไหม
ใช่ชอบเอาไปแช่ฟรีซแล้วกินมันจะอร่อยมากค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาจัดเรียงกันก่อนเลย Darling, what color do you want? You choose.
Orange.
Orange. Okay, you can just try. I love it when I was young. มาจ้ะ มาทำเมนูแฟนตาซีด้วยกันค่ะ อันดับแรกแม่เมย์ก็ใส่ปีโป้ลงไปปั่นแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ
อืมใส่ไปเลยสามสีจึ๊บ สามสีจ้า
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใส่น้ำเชื่อม ใส่นม แล้วก็ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ใส่นมสดค่ะ ลืม ว้าว เสร็จแล้วตกแต่งด้วยไอศครีมแล้วก็ดอกเก๊กฮวยจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ แก้วแรกเสร็จแล้วนะคะของแม่เมย์เดี๋ยวจะให้ daddy ลองชิมก่อน แล้วต่อไปจะเป็นของน้องคีโอ Do you like it? And ice cream on top. I don't have vanilla ice cream. It's good. <laughs> กินไม่หยุดเลย น่าจะอร่อยแหละ
มาถึงเมนูของหนู หนูจะทำเป็นเมนูนมสดนะคะ เป็นนมสดที่ใส่เจลลี่ไปด้วย ขั้นตอนแรกหนูก็จะใส่นมเจ้มจ้นไปก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะโคเลโคเลโคเลไปเล
ได้แล้วนะคะ
ย
On
แข่งให้เต็มแก้วเลยนะคะ
the bottom.
มาขั้นตอนต่อไป เทนมลงไป ใส่เจลลี่ลงไปเพิ่มเติมกันว่า
มาดู
daddy ค่อยจะว่าจังไดกับนมสดของค่อย
I mess up.
โห ก็อุตส่าห์รอลุ้นที่ไหนได้ พ่อดูดไม่ขึ้นนี่เอง เฮ้ย
Do you like it?
ไว้
<laughs> พ่อชอบเมนูแฟนตาซีที่มันปั่นอะ
Fancy out like
You love the fantasy.
yeah, but this
<laughs> หนูชอบใช่ไหม
no.
หนูชอบ พ่อค่อยไม่ชอบ ค่อยเก็บไว้กินเองก็ได้
กินเองเลย
เมนูต่อไปที่ค่อยจะทำก็คือ เค้กปีโป้สตรอเบอรี่ตามจริงค่อยจะทำเป็นเจ็ดสีเจ็ดสาร แต่ประเด็นก็คือ พ่อค่อยชอบสีเดียวรสเดียวนะจ๊ะ ก็คือสตรอเบอรี่สตรอเบอร์ใจของนางจ้า พ่อก็คือชอบกินสตรอเบอรี่มาก
อ๋อ เขาบอกสตรอเบอรี่อร่อยเหรอ
ใช่ นางบอกสตรอเบอรี่อันดับหนึ่งเลย ว้าวทุกคนน้องละลายแล้วค่ะ พอละลายปีโป้เสร็จแล้ว ให้เอาใส่พิมพ์เลยนะคะ พอใส่พิมพ์เสร็จแล้ว ให้ทิ้งไว้หนึ่งนาที หรือเอาไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะคะ
แข็งแล้วเหรอลูก อ่า
โอ้ทุกคนดูสิ จับตัวแล้ว
ดึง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  นี่คือเค้กใช่ไหม
มันเป็นเค้กปีโป้
เค้กปีโป้ น่าทำอันใหญ่ๆไว้ให้ที่โรงเรียนเนาะ ว้าว สวยงาม
มันง่ายกว่าที่หนูคิดอีกนะคะเนี่ย
<laughs>
Is it yummy?
No, no, no.
Huh? อืม
มันมันเหมือนเดิมไหมลูก มันก็เหมือนเดิมใช่ปะ
มันเหมือนเดิมแต่ว่าจะมีความอร่อยกว่า
จริงเหรอ ว้าว Do you like it? What do you say?
สุดท้ายแล้ว พ่อค่อยก็ชอบเค้กปีโป้ของค่อยนะจ๊ะ ลองชิมดูสิคะแม่
I love strawberry.
It's so yummy.
Strawberry, yummy.
อืม มันก็มีความเป็นเหมือนเดิมเนาะ
เหมือนเดิมแต่ว่าความอร่อย
Actually we can make it big cake.
Yeah, we can make it more bigger.
Wow.
Strawberry. Me yummy.
So yummy.
Strawberry sticky.